คอลแลบบันลือโลกค่ะ แอ็คมี่ ดับเบิลดีฟค่ะ สร้างประวัติศาสตร์ให้ชาติไทยแล้วค่ะ งานนี้แอ็คมี่เล่นของสูงนะคะ จับมือกับเจ้าชาย UAE ค่ะ เซ็น MOU นะคะ ดัน ACT ใช้ในธุรกิจราชวงศ์ เมื่อแอ็คมี่ค่ะ ได้โพสต์ภาพลงเพจส่วนตัวของเขานะคะ เรียกว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ค่ะ เมื่อแอ็คมี่จับมือกับท่านชีค อาเหม็ด บิน ไฟซาล อัลกอซิมี สมาชิกราชวงศ์สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE บอกเลยว่างานนี้นะคะ จักรวาลสั่นสะเทือนค่ะ เพราะข้อตกลงใน MOU นั้นนะคะ ไม่ธรรมดาเลยค่ะ ไม่ธรรมดายังไงเหรอคะ มาฟังกันค่ะ ก็คือข้อตกลงที่เซ็น MOU กันก็คือ ให้ใช้เหรียญ ACT ในธุรกิจต่างๆของ UAE เช่น ใช้สำหรับชำระเงินดิจิทัล ใช้เป็นเงินสำรองของประเทศ ได้รับสิทธิพิเศษในการใช้ชื่อและโลโก้ของสำนักงานราชวงศ์ ได้รับสิทธิ์เข้าถึงนักลงทุนระดับสูง ผู้นำเครือข่ายธุรกิจและเจ้าหน้าที่รัฐบาล และพีคในพีคนะคะ คือจะให้ใช้เหรียญ ACT ใช้จ่ายแทนเงินในรีสอร์ทและคาสิโนที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกที่กำลังดำเนินการใน UAE ซึ่งเป็นธุรกิจส่วนหนึ่งของราชวงศ์ที่มีเงินสะพัดอย่างมหาศาลเลยทีเดียวค่ะ และหลังจากที่โพสต์นี้ออกไปนะคะ ทั้งสื่อไทยสื่อเทศค่ะ ต่างฮือฮากันนะคะว่าคุณแอ็คมี่เขาทำได้ยังไงนะคะ สุดยอดจริงๆค่ะนะคะ เท่านั้นไม่พอค่ะ แฮชแท็กก็ตามมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแฮชแท็ก Royal Partnership แฮชแท็ก ACT Hit the People บอกเลยค่ะ งานนี้นะคะ ราคาของ ACT นะคะพุ่งไม่หยุดฉุดไม่อยู่กันแล้วค่ะ ในตอนนี้นะคะ และดีลที่สะเทือนจักรวาลงานสร้างขนาดนี้นะคะ เกิดจากมันสมองและฝีมือของคนนี้ค่ะ แอ็คมี่ ดับเบิลดีฟนะคะ นักร้องไทยที่ไปเขย่าเวทีโลกนะคะ บอกเลยว่าคนไทยอย่างเราภูมิใจในตัวเขามากๆเลยค่ะนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขอตบมือให้ค่ะ ในความเก่งของคุณแอ็คมี่ค่ะ สุดยอดมากๆค่ะ เราภูมิใจในตัวคุณที่สุดเลยค่ะ